และป้อมพระจุลจอมเกล้านี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นปราการอย่างสุดกำลัง
โอ้ ว้าวยิงปืนใหญ่นะครับ
เรือของชนชาติใดที่เข้ามาเซ็นสนธิสัญญาการค้ากับสยามเราเป็นชนชาติแรกคะท่านผู้ชมลองทายกันดูไหมคะ
โปรตุเกส
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ดูละครกันมา ปากน้ำนานมา ได้ครับเนี่ยอ๋อได้ไปนั่งชมข้างในนะครับ อ่า
ท่านสู่เมืองสมุทรปราการ
อ่าครับนี่เขาจะให้พาลอง
เมืองหน้าด่านปากแม่น้ำเจ้าพระยา
เหมือนจำลองการนั่งเรือนะครับ
ที่มีความสำคัญมานับแต่อดีต
อ่า
ปัจจุบันที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าด่านทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
นี่เขาก็จะอธิบายประวัติของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้บรรยากาศก็เหมือนนั่งอยู่บนเรือนะครับ
เพราะเป็นทั้งแหล่งอุตสาหกรรมที่ครบครัน
นี่ครับเมืองสมุทรปราการนะครับ
และเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเชิงนิเวศด้วย ดูสิยังมีต้นไม้ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด เชื่อไหมครับว่าที่นี่นะยังมีพื้นที่สีเขียวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมาย
นี่ครับ
จนได้ชื่อว่าเป็นปอดของกรุงเทพ
อันนี้เป็นสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับเมื่อกี้
ทุกท่านได้ชมความยิ่งใหญ่ของป้อมพระจุลจอมเกล้า
อ่าป้อมพระจุลจอมเกล้าครับ นี่มีเรือรบด้วย
ป้อมปราการสำคัญในรัชกาลที่ห้า ท่านทรงมีพระราชดำริให้สร้างไว้เพื่อป้องกันศัตรูมารุกรานแผ่นดิน เอ๊ะทำไมจู่ๆฟ้ามืดเชียวพายุเข้าเหรอเนี่ย เอ๊ะ
อ๋อครับเรือรบครับ
นี่มันเรือรบของไทยกับฝรั่งเศสนี่สงสัยพวกเราจะย้อนเวลา
ยิงแล้วลบแล้วลบ
มาอยู่ในเหตุการณ์รศร้อยสิบสองซะแล้ว ในตอนนั้นฝรั่งเศสได้เข้ามารุกรานเราด้วยปัญหาความขัดแย้งกันเรื่องดินแดน และป้อมพระจุลจอมเกล้านี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นปราการอย่างสุดกำลัง
โอ้ ว้าวยิงปืนใหญ่นะครับ
แต่ก็ยังไม่อาจต้านทานกำลังของฝรั่งเศส
โอ้
นั่นระวังลูกหลงทุกคนหลบกระสุนแล้ว
โอ้ยิง
เอ๊ะเสียงเงียบไปแล้ว ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ แล้วนี่มันเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห ดูจากป้อมปราการที่เรียงรายอยู่สองฝั่งแม่น้ำนี้แล้วไม่ผิดแน่เราได้หลงเข้ามาอยู่ในช่วงของการสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์และเมืองสมุทรปราการสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ชัวร์เลย
อ้าว โอ้นั่นนั่น
ก็เพราะจำนวนป้อมที่มากมายนี่แหละที่ทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญในอดีต นั่นข้างหน้าเหมือนจะมีเรือใหญ่แล่นเข้ามา
โอ้เรือลำใหญ่แล้ว
เฮ้ย เรือสำเภามาได้ยังไงเนี่ย จะชนอยู่แล้ว ลูกพี่หักหลบแล้ว
โอ้โหเรือชนแล้ว
อืม นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย พวกเราย้อนเวลามาอีกแล้วเหรอ
ว้าว
ดูสิชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่เลย แถมแต่งตัวกันโบราณเชียว ว่ากันว่าในอดีตสมัยอยุธยาเคยมีเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่เป็นคลังสินค้าของชาวฮอลันดา
โอ้สมัยอยุธยาแล้วครับเนี่ย
ตั้งอยู่ใกล้ๆกับปากน้ำสมุทรปราการด้วยนะ ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว พวกเราลองลงไปสำรวจกันดีไหมครับ เอาล่ะ เรือจอดเข้าท่าแล้ว ไปกันเลย
ไปครับเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปลงบรรยากาศต่อนะครับอ่าลงเรือนี่ลงเรือก่อน ลงเรือไป
ค่ะ จะเห็นได้จากบรรยากาศท่าเรือตอนนี้ชาวจีนชาวฮอลันดาหรือแม้แต่ชาวสยามของเรานั่นเองค่ะ
โอ้นี่มัน ครับ ชาวต่างชาตินะครับมา
และในลำดับถัดไปนะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าไปสำรวจคลังสินค้าของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่ะ
ทำธุรกิจค้าขายใน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เอ้ยสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้จะเป็นภาพของเรือเมื่อกี้นะครับแม่ ขึ้นเรือมาเมื่อกี้ขึ้นเรือมาไปนี่
ของเราค่ะทุกท่านสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้เลยนะคะ
เข้าท่าเมืองหน้าด่านนะครับ
แต่ขอความร่วมมืองดจับสัมผัสสินค้าหรือวัตถุจัดแสดงภายในคลังสินค้าของเราด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเมืองจำลองใช่ไหมมันมีเรือสำเภานะ
ค่ะและที่อยู่ทางด้านหน้าของทุกท่านนะคะ จะเป็นการจำลองเมืองค่ะที่ชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัมตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
นี่ครับ ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ตัวนิวอัมสเตอร์ดัมจะมีอะไรบ้างนะคะ มีการค้าขายที่สำคัญอย่างไรบ้าง ขอเชิญท่าน
มาครับ
จุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์ของเมืองปากน้ำแห่งนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากเมืองหน้าด่านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าพระประแดง ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองพระประแดงเคยมีบทบาทเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลมาก่อน กระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดินบริเวณปากแม่น้ำ ทำให้เมืองพระประแดงอยู่ห่างจากปากแม่น้ำออกไปเรื่อยๆ ด้วยเหตุนั้น สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา จึงทรงสถาปนาเมืองสมุทรปราการขึ้น บริเวณฝั่งใต้คลองบางปรากฏ เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลแห่งใหม่แทนที่พระประแดง
อ๋อ
ณ เวลานั้นเอง อาณาจักรอยุธยาได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากอยู่ในทำเลที่เหมาะสมต่อการค้าทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร ทำให้พ่อค้าต่างชาติเดินทางเข้ามาค้าขายกันอย่างไม่ขาดสาย หนึ่งในนั้นคือฮอลันดา ซึ่งเป็นชาติตะวันตกที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากที่ปากน้ำ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองอาณาจักรมีจุดเริ่มต้นมาจากครั้งที่ฮอลันดาส่งทูตเข้ามาทำข้อตกลงกับอยุธยาในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกหรือ
เนาะครับ มา
วี โอ ซี และในเวลาต่อมา
ชาวอินเดียก่อนนะครับ
ยังได้ช่วยในการศึกของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกับล้านช้างจนได้รับชัยชนะ
อ๋อ
สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเห็นถึงความดีความชอบ จึงทรงจัดสรรพื้นที่ปากน้ำบริเวณปากคลองบางปรากฏให้แก่ชาวฮอลันดา เพื่อจัดตั้งขึ้นเป็นคลังสินค้า มีชื่อเรียกว่า นิวอัมสเตอร์ดัม การค้าของชาวฮอลันดา มีลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลาง
เรือมานู่นลูก
โดยจะนำสินค้าจากอยุธยาส่งขายให้ชาวต่างชาติ ขณะเดียวกันก็รับสินค้าจากชาติอื่นๆ เข้ามาขายในอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ทองแดง ผ้าชนิดต่างๆ อาวุธและกระสุนเป็นต้น คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมนั้น สร้างผลประโยชน์ให้แก่ฮอลันดาเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยลดขั้นตอนในการขนส่งสินค้า และเป็นจุดผ่อนถ่าย พักสินค้าขึ้นลงในยามที่กระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่เหมาะแก่การเดินเรือ อีกทั้งยังเป็นจุดค้างแรมของบรรดานักเดินทาง รวมถึงเหล่าพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศ ในเวลาต่อมา การค้าขายกับฮอลันดาเริ่มหมดความสำคัญ
ไปครับนี่
เมื่ออิทธิพลของฝรั่งเศสได้เข้ามาแทนที่ในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระคลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมจึงถูกทิ้งร้างและปิดกิจการลง
เรือไปแล้วนะครับนะ ไปนู่นนะครับเรือ
หลังเกิดสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ภาพของนิวอัมสเตอร์ดัมที่เคยรุ่งเรือง จึงค่อยๆเลือนหายไป
นี่เรือสวนทางกันนะครับเนี่ย
และพังทลายลงตามกระแสน้ำที่ไหลเซาะตลิ่ง
อืม
เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าและตำนานที่ยังคงอยู่ตราบจนปัจจุบัน
ฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่ะทำให้การค้าขายกับชาวฮอลันดาที่เมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่อยๆลดลงและสูญหายไปในที่สุด
นี่ครับ
โดยปัจจุบันนี้นะคะ เมืองนิวอัมสเตอร์ดัมไม่หลงเหลือหลักฐานทางโบราณคดีเหลืออยู่เลยค่ะ แต่สันนิษฐานว่าที่ตั้งเดิมของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมจะอยู่บริเวณโรงงานกระจกไทยอาซาฮีในปัจจุบันนี้นั่นเอง
อ๋อ
แล้วก็ยังมีคลองบางปรากฏนะคะรวมถึงชุมชนชาวไทยใต้คลองบางปรากฏค่ะ ที่ยังคงอาศัยอยู่บริเวณฝั่งพระประแดงของเรานะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้อีกด้วยนะคะศรีอยุธยาของเรานะคะ ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะอยู่ใกล้ทะเล และที่สำคัญมีร่องน้ำลึกจึงเหมาะแก่ชนชาติต่างๆ ค่ะ สนใจตกแต่งเรือสำเภาเข้ามาค้าขายกับเรากันเยอะแยะเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเรือสำเภานะครับ
จากเรือสำเภาทั้งหมดนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมลองทายกันดูค่ะ ว่าเรือของชนชาติใดที่เข้ามาเซ็นสนธิสัญญาการค้ากับสยามเราเป็นชนชาติแรกคะท่านผู้ชมลองทายกันดูไหมคะ
โปรตุเกส
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ดูละครกันมา
โปรตุเกสนะคะเป็นชนชาติแรกเลยค่ะ ที่เข้ามาเซ็นสนธิสัญญาการค้ากับสยามเรานะคะ ในสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนั่นเองค่ะ และเนื่องด้วยเป็นยุคสมัยแห่งการสำรวจทางท้องทะเลค่ะ จึงทำให้มีชนชาติอื่นๆตามเข้ามาด้วยนะคะ ค่ะโดยเมื่อมีชาวต่างชาตินะคะ เข้ามากับเรือสำเภาค่ะ จึงมีการนำสินค้าเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนกับเราใช่ไหมคะ และในลำดับถัดไปค่ะ ขอเชิญทุกท่านทางด้านนี้เลยนะคะ จะพาทุกท่านไปรับชมสินค้าที่แพนี้นะคะ
<laughs>
โดยเราจะนำเข้าผ้าแพรนะคะมาจากประเทศจีนและอินเดียนั่นเองค่ะ
อ่าผ้าแพรนะครับ อ๋อ
เครื่องแก้วทางด้านโน้นนะคะนำเข้ามาจากประเทศเปอร์เซียค่ะ
โอ้
น้ำหอมทางด้านหน้าอันนี้นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ
โอ
น้ำมัน้มะพร้าวนำเข้ามาจากประเทศจีน แล้วก็ตะเกียงทองเหลืองทางด้านนี้นะคะนำเข้ามาจากประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ
โอ้โหครับ
ใช่ค่ะและในที่บ้านเราส่งออกกันบ้างค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสินค้าส่งออกนะครับ
สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราจะส่งออกเป็นพวกประเภทของป่าค่ะ แล้วก็สมุนไพรต่างๆ ทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าส่งออกนะครับ อ่า อันนี้อะไร ข้าวอ่ะ ข้าวเนี่ยจะเป็น เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเลยนะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรอ่ะ ปืนเหมือนกันนะครับ นี่เป็นปืน ปืนนี่นำเข้านะครับ อ่า อันนี้จะเป็นไปนิทรรศการต่อไปนะครับ เป็นรูปเรือสำเภานะครับ โอ้โห ยาวถึงนู่นเลยนะครับ นี่ อันนี้ระหว่างทางเดินครับ ก็จะเป็นภาพวาดฝาผนังนะ
เมือง
นี่
น่าจะจำลองเมืองสมุทรปราการ
นี่ไงที่เป็น เป็นนี่ป่ะ เป็นปราการอะไรเนี่ยป้อมเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่เห็นอยู่ข้างหน้า
ป้อมที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่
เขาก็จำลองเป็นรูปวาดให้ โอ้ไปครับ เดี๋ยวเราไปปรากฏเป็นปราการนะ
ใช่
ไปครับ ไปดูกัน อ่า เป็น
บ้านเก่า
บ้านเก่าจำลองเลย
บ้านไม้ใช่สวย
ปรากฏเป็นปราการ
สวยเนี่ย
เป็นเมืองจำลองครับ อ่า สัญจรทางเรือนะครับ โอ้อันนี้มีอะไรอ่ะ
กินไหมหิวยังหิวเลยเนี่ย
โอ้ มีปูปลา เดี๋ยวเขาต้องพาลงไปดูข้างล่างแหละไป
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นการเดินทางสมัยก่อนนะ
ใช่ใช่
เรืออะไรอ่ะ
เรือใช้เรือเป็นหลักเลย
อันนี้ก็จะเป็นเมืองจำลองนะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นแบบบ้านเรือนในสมัยโบราณเลยนะครับ นี่ไปครับ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่าข้างล่างมีอะไรกันต่อ ป้อมพระจุลจอมเกล้ากับป้อมพระผีเสื้อสมุทรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ
ทางขวามือนี้นะคะ จะเป็นแบบจำลองปืนใหญ่ซึ่งสร้างขึ้นในรูปแบบเดียวกันกับสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้
และถูกใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่สามค่ะ
ป้อมสวยงามครับนี้
โดยสร้างด้วยทองเหลืองสัมฤทธิ์ที่บรรจุกระสุนดินดำไว้ที่ฝาลำกล้องนะคะ
พระ สมุทรเจดีย์ มาดูป้อมปืนนี่ โอ้โห ดูปืนใหญ่
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่บึ้มเลยอ่ะ โอ้
มาก
โดนเห็นลูกกระสุนไหม
ลูกกระสุนแม่ลูก
นี่ครับ มีลูกกระสุนปืนนะ
ที่ที่ที่เอาไปใส่ในเรือแล้วยิง
กระสุนดินดำ
ในในเกมอ่ะ
โอ้ไปครับ ไปเขาจำลองมาให้ดูนะครับนี่ ไปครับ ไปดูกันต่อ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อ สามารถที่จะ ทัชได้นะครับ นี่ทัชสกรีนได้นะครับ ก็ดูเกี่ยวกับตำแหน่งประวัติต่างๆเนาะ ไปครับ โอ้ นี่ไงกระสุนปืนนะลูก ลูกโบลิ่งมาเนี่ย
ลูกโบลิ่ง
<laughs> กระสุนปืนนะไป
โบโบ
ลูกบอลนะ
ไปครับเดี๋ยวเขาจะพาลงไปดูข้างล่างแล้ว
โบลง
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี่นี่
อาหารทะเล
กินไหมลูก
ปูมีอะไรบ้าง
ปู
ปูนี่ปลาหมึก
ปลาทู
ปลาทูนะครับ โอ้โห
กุ้งกุ้ง
หอย
นี่ครับ
กุ้งหอย
เออ ไอ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับ นี่
อันนี้เป็นเป็นโรง
โอ้
เหมือนเหล้าจีนอ่ะ
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ย
นู่นแล้วครับ โอ้ อันนี้นะครับจะเป็น ร้านขายยานะครับ ชาวชาวจีนนะนี่มีลูกคิดด้วยนี่ลูกคิดด้วยครับ นี่ครับวันนี้เป็นร้านขายอะไร
ข้าวหน้าเป็ด
ร้านเป็ดเหรอบะหมี่เป็ดปะ ไหลเลี้ยวไหลเลี้ยว <laughs> อ่าครับ
แล้วขอบคุณค่ะเฮีย อ่านั่ง
นี่เรานั่งกินนี่นั่งกินครับนี่
นี่ไงนี่ไงข้าวมันไก่อ่ะ
นี่เขาขายนี่เขากินอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่
ไก่นะไป อันนี้อะไรครับ
อ๋ออันนี้คืออะไร
โอ้ เป็นเหมือนเสาหลักเมือง
หลักเมือง หลักเมืองเสาหลักเมือง
ครับ นี่มีขายอะไรนี่ขายอะไร
ขายพวก
โอ้หมากนี่
เออนี่หมากคนคนสมัยก่อนเขาจะกินหมาก
เออหมากมีมะพร้าวฟักทอง
ใช่
มีมีกล้วย
กระเทียม
ไข่
หอมไข่ใช่ไข่อันนี้ก็เลยนี่เลย
มะม่วง
มะม่วงอ่าเป็นเป็นผักพื้นบ้านแหละ
โอ้ ครับ ใช่
ฟักทอง
ใช่
ดูเขากวนอะไรครับลูกไปดูเขากวนอะไรนู่นน่ะ
แม่นี่อะไร
ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
นี่เขากวนอะไร
มันอะไร กะปิหรือน้ำตาลเนี่ย กะละแม
กะละแมเดี๋ยวเขากวนกะละแม
กวนกะละแมลงไฟอะลูกร้อน
<laughs> มีไฟด้วยโอ้
<laughs> มีไฟไง
ไฟปลอม
ไฟปลอมอ่ะโอเคป่ะ
โอ้ดูไข่นี่ดิเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
นี่อะไร
แม่ขึ้น
ไข่นะ
ขึ้นนี่
เอา
ตัวนี้เหมือนกับหาบเล่ขายของนะ <laughs> หาขาหาไป
เอาอะไรอ่ะไม่เอาอะไรอ่ะ
ขายของนะ นี่เขาขายอะไรบะหมี่ปะ
ขนมถ้วย
ขนม อันน่ะเหมือนกับอะไรนะ
เอ่อติ่มซำใช
ติ่มซำเหมือน
ติ่ม่ซำ
เข้ามาในโซนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นประวัติในแต่ละยุคนะของพระสมุทรเจดีย์ แล้วก็จะมีจำลองพระสมุทรเจดีย์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็พาเดินทะลุมาต่อนะครับ ตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับเนี่ย กองทัพฝรั่งเศสกับทหารอาณานิคมยวนนะครับ
แม่น้ำมากองรวมกัน
นี่เป็นเหตุการณ์ระหว่างฝรั่งเศสนะครับ
การส่งเรือรบบุกเข้าประเทศไทย
มาแล้วครับ
จากเหตุการณ์ความขัดแย้งในการแย่งชิงดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง เส้นทางการเข้าสู่ใจกลางพระนครจำต้องผ่านเส้นทางปากน้ำที่เป็นสันดอนเช่นนี้
What's the update?
คืออย่างนี้ครับท่าน
โอ้โห
ทางฝรั่งเศสใกล้เข้ามาแล้ว
รู้เรื่องเลย
พวกเราต้องเตรียมกำลังพลและอาวุธให้พร้อม แต่ก็ยังเบาใจได้เปลาะหนึ่งเพราะสันดอนปากแม่น้ำคงทำให้เรือแล่นผ่านเข้ามาได้ยาก ทางทหารของเราได้วางตอร์ปิโดไว้ตามจุดต่างๆของแม่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับท่าน
Excellent. Excellent. ยังไงก็ตาม เราจะส่งคนเข้าไปเจรจาก่อน เพราะทางโน้นเนี่ย อาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะบุกเข้ามา สถานการณ์เราจะได้ไม่บานปลาย You, you, prepare the cannons. Let's go.
ผู้บัญชาการกองเรือฝรั่งเศสภาคตะวันออกไกลได้สั่งให้เรือรบแองกองสตองและเรือโกแมตมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปสมทบกับเรือลูแตงเพื่อกดดันฝ่ายไทยโดยมีเรือนำร่องเยเบเซซึ่งเป็นเรือสินค้าที่มีความคุ้นเคยกับร่องน้ำไทย นำขบวนเข้ามาในกรณีที่เจ้าหน้าที่นำร่องฝ่ายไทยไม่ยอมทำหน้าที่นำแม้ความเป็นสันดอนจะทำหน้าที่ป้องกันข้าศึกด้วยตัวเองได้แต่ฝรั่งเศสที่มีการเตรียมการมาอย่างดีทั้งการส่งเรือเล็กตรวจสอบอย่างความลึกของน้ำและเลือกบุกในเวลาย่ำเย็นซึ่งเป็นเวลาที่น้ำขึ้นอย่างเต็มที่ให้แน่ใจว่าเรือรบทั้งสองจะไม่ติดสันดอน เมื่อเรือทั้งสามลำแล่นมาถึงบริเวณนอกสันดอน เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ขึ้นไปบนเรือแองกองสตองเพื่อห้ามปรามไม่ให้เดินทางเข้าน่านน้ำไทย ผู้การเรือฝ่ายฝรั่งเศสไม่ฟังคำสั่ง ฝ่ายไทยจึงให้สัญญาณเตรียมพร้อม
ไปแล้วจะบุกแล้ว
เรือรบฝรั่งเศสยังคงเดินหน้าบุกเข้ามา เมื่อมาถึงทุ่นดำอันเป็นจุดเลี้ยวของร่องน้ำ กองกำลังฝั่งป้อมพระจุล ได้ยิงกระสุนดินเปล่าเกินไปสองนัด
โอ้ยิงแล้ว
เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นเข้ามา ทางฝั่งป้อมพระจุลจึงยิงนัดที่สามและสี่ไปตกที่หน้าเรือรบ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้วทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงต่อสู้กัน ฝ่ายเรือรบฝรั่งเศสให้สัญญาณประจำสถานีรบ
ตัว
ป้อมพระจุลทำการยิงต่อสู้ด้วยปืนเสือหมอบที่มีทุกกระบอก เรือนำร่องของฝรั่งเศสโดนยิงหนึ่งนัดและเรือแองกองสตองโดนยิงอีกหนึ่งนัด แต่ถึงกระนั้นฝรั่งเศสก็ยังคงเดินหน้าบุกอย่างไม่หยุดยั้งใช้อาวุธประจำเรือยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งผ่านเข้ามาในองศาที่ป้อมพระจุลหมดมุมยิง จึงเป็นหน้าที่กระบวนเรือรบของไทยทำการรบต่อ เรือมกุฎราชกุมาร และเรือมูรธาวสิกสวัสดิ์ เปิดฉากยิงกับเรือรบทั้งสองของฝรั่งเศสแต่ต้านทานอาวุธที่ทันสมัยกว่าของฝ่ายฝรั่งเศสไม่ไหว เรือหางพันศัตรูยิงไปได้เพียงสองนัดเท่านั้น โดยเรือเยเบเซไปเกยตื้นที่บริเวณแหลมลำพูราย ด้านเรือนฤเบนบุตรี และเรือทูกระหม่อม ยิงปืนทองเหลืองไปที่เรือโกแมนในระยะประชิด ถูกทหารฝรั่งเศสตายสองนาย ส่วนเรือทูกระหม่อมถูกยิงหนึ่งนัด เรือรบทั้งสองผ่านเข้ามาจนถึงป้อมผีเสื้อสมุทรแต่ในเวลาค่ำเช่นนี้จึงได้รับคำสั่งไม่ให้ยิงแม้การเตรียมพื้นที่ปากน้ำแห่งนี้ให้เป็นปราการที่แข็งแกร่งรอบด้าน ก็ไม่อาจต้านทานกองกำลังของฝรั่งเศสที่มีอาวุธที่ทันสมัยกว่าและตระเตรียมการมาอย่างดี เรือรบทั้งสองของฝรั่งเศสจึงลอยลำผ่านปราการด่านแรกเข้าสู่พระนคร ตามไปสมทบกับเรือลูแตงได้ในที่สุด
ถัดมาครับเดี๋ยวเราเดินลงไปต่อนะครับ หลังจากที่เราดู วิดีทัศน์แล้วนะครับ สู้รบของฝรั่งเศส นะครับ อันนี้อะไรนะรถม้าเหรอ
ม้ามีรถม้า
อ่าเริ่มมีรถม้าแล้วเนี่ยรถม้าขนของนี่ โอ้นี่เป็นป้อมเหมือนเป็นเมืองเลยนะ
ใช่ใช่
อ่ะฮะ โอ้ม้า โอ้โห กดได้ลูกกดได้กดได้ครับ อันนี้อะไร ก็จะเป็นแผ่นดินไทยนะ โอ้ สูญเสียไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ อันนี้จะไปเป็นของปราการป้อมแผ่นดินเนี่ยการปฏิรูปหลังสงครามนะครับ อันนี้ก็จะมาดูในสมัย รัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีสร้างรถไฟสายแรกสายปากน้ำด้วยนะครับอันนี้ โอ้
ขึ้นรถไฟแน่เลยขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ
อันนี้ก็จะเป็นแบบตกแต่ง ครับเป็นยุคสมัยรัชกาลที่ห้า นี่ครับเป็นจำลองรถไฟครับ นี่มีที่นั่งได้ไหม เป็นสายแรกเลยรถไฟสายปากน้ำนะครับ โอ้มีที่นั่งได้นี่คนขับเหรอคนขับได้เด็กชายโดนเป็นคนขับอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูอื่นต่อกันลูกไป ไปลูกนี่เขาขายอะไร ขายขนมจากขายขนมจาก <laughs> อันนี้จะเป็นอะไร
ขนมจากใช่ใช่ขนมจากกำลังดูแบบ เส้นทาง
โอ้ไปไปจากไหนมาบ้างครับเนี่ยหัวลำโพงไง
ใช่
หัวลำโพงมาเรื่อยๆจนถึงที่ไหนเนี่ย
ขนมจาก
สมุทรปราการเลยนะครับอันนี้
ใช่
รถไฟสายปากน้ำนะ โอ้ นี่ครับเมื่อกี้เราลงรถไฟมาใช่ไหมนี่สถานีปากน้ำโอ้ สถานีปากน้ำครับแหมโห มารอรถไฟเหรอลูก <laughs> โอเคนี่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ไปดูดิครับในนู้นมีอะไรครับเนี่ย อันนี้คือ
อ๋อเป็นโทรเล
โทรเลขเหรอนี่โทรเลข
ขโทรเลขกับโทรศัพท์
อ๋อเมื่อก่อนเราส่งโทรเลขกันนะครับโทรเขาไม่ได้แบบสามารถที่จะโทรคุยได้นะ
ใช่ ใช่
นี่ไงอันนี้จิ้มได้ครับจิ้มภาษาไทยดิ อ๋อก็จะมีเล่าประวัติแหละโทรเลขให้ฟังแล้วนี่ครับ
ใช่
เป็นตัวอย่างของ การส่งโทรเลขนะเขาก็จะกดกดกดเป็นรหัสมอร์สนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็ส่งไปปลายทาง อ่า อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นกำหนด
จำหน่ายตั๋วนะ
ใช่ใช่
เป็นช่องจำหน่ายตั๋วแล้วก็เป็น
อันนี้คือตั๋ว
ตารางรถนะครับไอ้ตารางรถไฟเนี่ยนะ
ใช่
อ่า เป็นจำลองเลยครับอันนี้เดินออกมาทางนี้ครับก็จะเป็น สนามบินไอ้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับนี้ อ๋อมีเครื่องบินด้วยมีเครื่องบินด้วยไงไงหลบมีเครื่องบินด้วยนะนี่ ขึ้นไปขึ้นได้ไหม
จำลองเหมือนจริงเลย
<laughs> โอ้มา อันนี้ลงมาอีก นิทรรศการหนึ่งนะครับจะเป็นน่าจะ
เชิญผู้ชมด้านนี้ได้เลยนะ
ฐานเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวนะ
อันนี้ไว้ทาสักจับปลา
ครับ เออครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรสวิง
น่าจะใช่ อันนี้เป็นตะกร้อ
อันนี้แต่ก็เก็บมะม่วง
ครับ เอออันนี้ก็
อันนี้เคี้ยวเคี้ยวไว้เกี่ยวข้าวอันนี้มีด
เขียวแล้วก็มีมีดครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ
พัสลิด
ปลาสลิด อันนี้ก็จะเป็นผังเมืองสมุทรปราการนะครับ
นี่เขามีปุ่มให้กด
ใช่เขาจริงๆเขาไม่ฟัง ฟังเป็นบรรยายได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของ สมุทรปราการนะก็จะเป็นเมืองปากน้ำนะครับตรงนี้เป็นเมืองปากน้ำนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น อีกที่นึงครับเชิงนิเวศนะครับก็จะเป็น บางกระเจ้านะครับ นี้เข้ามาในส่วนของ นิทรรศการที่เกี่ยวกับเมืองอุตสาหกรรมนะครับข้างในเขาก็จะมีการทำอุตสาหกรรมหลายอย่างเลยนะครับไปดูอันแรกเลยครับ อุตสาหกรรมดั้งเดิมทำอะไรครับ อ๋อทำปลาป่นก่อนโอ้
อุปนี้เหรอ
ทำปลาป่น <laughs> อย่างนี้เลยแล้วก็ทำน้ำปลานะครับทำน้ำปลา อันนี้ทำห้องเย็นนะครับทำตู้แช่ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารโอ้เป็นโรงงานเลย อันนู้นทำอะไรอุตสาหกรรมในปัจจุบันนะครับก็ทำฟอกหนังทำอาหารนะครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยานยนต์นะ เป็นเมืองเศรษฐกิจจริงๆอ่ะขยับแล้วมันเนี่ย
ขยับ
นี่ด้วยเหรอลูก
ขยับไปตาม
เราไปดูนี่ลูก อันนี้เป็น
เออ
อุตสาหกรรมยานยนต์อ๋อเขาก็จะมีให้ดูนะครับในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ
ยางเออก็จะมี
อันนี้ขยับมาเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อ่า ครับ อันนี้เป็น โอ ท็อป เอส เอ็ม อี นะครับ มีอะไรขึ้นชื่อบ้างนี้ อ๋อนะน้ำพริกนรกปลาสลิด น้ำปลาหวานนะครับ
เธอขนมนี่ไม่ได้กินนานนะ
ขนมเลยเออน่าจะอร่อยอันนี้เข้ามาในศูนย์กระจายสินค้านะ เขาจะทำเป็นโกดังเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เอาดิ เชลเชลขึ้นไปเป็นพาเลทเลย
แม่แม่
อันนี้เป็นอะไรนะคอนเทนเนอร์
จำลองการส่งของทางเรือนะครับไปแล้วไปครับเรือมารับแล้ว อ๋อ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายมุมสูงนะครับจาก Google Earth โอ้ ลงไป เห็นหลังคาบ้านเลย นี่นะครับอันนี้ ไหนครับบ้านต้นอยู่ไหนนะ
เธอหาสะพานวงแหวน
นู่นครับ
นู่น
อันนั้นเป็นคลองลัดโพนู่นครับ คลองลัดโพอ่ะเดี๋ยวก็เห็นโรงเรียนนดลดิไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆน่าจะเห็นตรงนู้นนะไป
โอ้โหกว้างมากเลยอ่ะ
อ๋อ นู่นนะครับ อันนั้นมีกระเช้าอะไรด้วยนะ นี่เหมือนเป็นกระเช้าเลยนะ
ใช่ใช่
อ่านี่ครับไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น ที่มันมี โรงเรียนนนอยู่ไหนเนี่ย
สกายวอล์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนอยู่ไหน
นู่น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 ไปดูนู้นครับ ในนี้เขาก็จะมีกระเช้าให้นั่งด้วยนะครับ
ใช่ใช่
นั่งไปแล้วก็ดูเมืองของสมุทรปราการเนาะโอเคอันนี้ก็หมดในโซนของนิทรรศการนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ที่สามารถรองรับประชากร
ตึกกันดีกว่าที่เขาขึ้นไปข้างบนอ่ะชมเมืองนะครับโอเคนะครับตรงนี้เราไปกันเลย